สวัสดีครับผมพบกับเต็นท์รถคุณหญิงเช่นเคยนะครับผมก็ห่างหายไปนานกับรถครอบครัวไซส์บิ๊กบึ้มของเรานะครับหรือว่ารถตู้นั่นเองวันนี้ผมเพิ่งมีเข้ามาใหม่ เข้ามาวันนี้เลยด้วยซ้ำแล้วก็รีบเอามารีวิวเลยนะครับไม่ได้เก็บงานไม่ได้อะไรทั้งสิ้นเลยก็คันนี้เพิ่งเข้ามาเลยนี่สดๆร้อนๆเลยนะครับเป็นรถ Toyota Vellfire ZG ปี 2017 นั่นเองเดี๋ยวเรามาทำความรู้จักมันแล้วมาดูราคามันแล้วก็มาดูซิว่าเฮ้ยเจ้า Vellfire ตัวนี้เนี่ยน่าใช้มากน้อยแค่ไหนนะครับแต่ผมต้องขอเกริ่นนิดนึงเลยว่าทุกวันนี้นะครับจังหวะเวลานี้เนี่ยรถตู้ที่เป็นยี่ห้อโตโยต้าไม่ว่าจะเป็น Alphard กับ Vellfire เนี่ยเป็นรถตู้ที่ขายดีที่สุดเลยณปัจจุบันนะครับถ้าเป็นสมัยก่อนเนี่ยถ้าเรานึกถึงรถตู้ที่เป็นแบบอารมณ์พรีเมียมเนี่ยก็จะมีแค่ เบนซ์วีโต้หรือว่า Volkswagen Caravelle ใช่ไหมครับผมแต่ตอนนี้ทุกอย่างเปลี่ยนไปหมดแล้ว Toyota Alphard กับ Vellfire เนี่ยขายดีมากเลยนะครับต้องบอกก่อน Toyota Alphard กับ Toyota Vellfire เนี่ยเป็นรถที่เหมือนกันเลย character ทุกอย่างเหมือนกันเลยนะครับเครื่องยนต์ช่วงล่างทุกอย่างเหมือนกันเลยที่แตกต่างก็จะมีแค่ชุดแต่งนะครับผมหรือว่าดีไซน์ของเขาซึ่ง Vellfire เนี่ย แตกต่างกับ Alphard ก็คือไฟหน้านั่นเองถ้าเป็น Alphard เนี่ยเขาจะเป็นไฟแบบ ก้อนเดียวใหญ่ๆเลยแต่ถ้าเป็น Vellfire เนี่ยจะเป็นอารมณ์ตาสองชั้นกระจังหน้าถ้าเป็น Alphard เนี่ยเขาจะออกแนวเป็นแบบโล่ๆเป็นรังผึ้งนะครับสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมเยอะๆแต่ถ้าเกิด Vellfire เนี่ยเขาจะเป็นแบบซี่ตรงๆเลยแล้วสำหรับคันนี้เนี่ยพิเศษด้วยเพราะว่ารถคันนี้เนี่ยมีชุดแต่ง Modellista มาให้นั่นเองชุดแต่ง Modellista เนี่ยก็คือเป็นเหมือนชุดแต่งอย่างเช่นถ้าเกิดเป็น Benz BM ก็จะมีแบบ M Sport มี AMG Toyota เขาก็จะมีตัว Modellista นั่นเองนะครับมาถึงข้างๆนะครับผมเจ้าตัว Toyota Vellfire คันนี้จะเป็น ZG นะครับผมก็คือตัวท็อปสุดตัวท็อปสุดเนี่ยเขาก็จะให้แม็กขนาด 18 นิ้วมาแล้วเป็นแม็กอลลอยสี two-tone นะครับผมเป็นสีเงินดำถ้าเกิดเป็นตัวที่ไม่ใช่ ZG ตัว low เนี่ยเขาจะให้เป็นแบบ 17 นิ้วมาให้ มาข้างท้ายเรานะครับผมแน่นอนเป็นตามสไตล์ของรถที่เป็นรถแบบออกแนวรถตู้นะครับผมมันจะไม่มีท้ายตัดไม่มีอะไรเลยคือมาปุ้งปุ๊บสุดทางปุ๊บตัดลงมาปั๊บเลยก็จะเป็นแบบรูปทรงกล่องนั่นเองก็จะมีอีกหนึ่งอย่างที่จะแตกต่างกับ Toyota Alphard นะครับก็คือไฟท้ายของเขาไฟท้ายของ Vellfire เนี่ยจะมี character หรือว่าดีไซน์เนี่ยที่จะไม่เหมือนกันนั่นเองเดี๋ยวผมใส่ insert ให้ว่าดูแตกต่างกันยังไงแต่ถ้าเกิดคุณมองงั้นแล้วคุณยังดูไม่ออกนะครับดูที่โลโก้ได้เลยนะครับแล้วก็ที่เมื่อกี้ผมบอกว่าชุดแต่ง Modellista เนี่ยไม่ใช่มีแค่ลิ้นหน้านะครับผมข้างหลังก็จะมีกันชนหลังมาให้ด้วยนะครับตรงนี้เนี่ยจะเป็นตัวชุดแต่ง Modellista ออกมาซึ่งจะเป็นแบบสีดำ high gloss เหมือนกันแล้วก็มีโครเมียมวิ่งที่ทำให้รถดูมีมิติมากขึ้นแล้วก็คันนี้ก็จะมีสปอยเลอร์ข้างบนมาให้ด้วยซึ่งมันจะกลายเป็นว่าแต่ก่อนเราคิดว่ารถตู้มันต้องเป็นรถครอบครัวอย่างเดียวนี่ใส่สปอยเลอร์ออกมาก็จะดูแบบสปอร์ตมากขึ้นนั่นเองคันนี้นะครับผมก็จะได้เป็นแบบฝาท้ายไฟฟ้ามาด้วยนี่แค่กดข้างหลังปุ๊บ ตัวฝาท้ายก็เปิดมาเลย รถตู้เนี่ยครับโดยความเป็นรถตู้แล้วเขาก็จะมีเบาะแถวหลังมาให้ด้วย ซึ่งเบาะแถวหลังเนี่ยก็สามารถพับขึ้นไปได้นะครับสำหรับคนที่เฮ้ยไปไม่กี่คนไม่ได้ใช้เบาะแถวหลัง แต่ว่าจะไปขนของ เราก็สามารถพับเบาะขึ้นไปได้เลย แล้วเราก็สามารถใส่สัมภาระได้อีกค่อนข้างเยอะเลย ไม่ว่าจะเป็นกระเป๋าเดินทางเนี่ยผมมองได้ 3-4 ใบแบบสบายเลย มาที่เครื่องยนต์ของเรานะครับผมเครื่องยนต์เจ้า Toyota Vellfire คันนี้ก็จะได้เครื่องเป็นแบบ 2,500 ซีซีจับคู่มากับเกียร์ออโต้นะครับผมซึ่งเครื่องยนต์คันนี้เนี่ย มีอัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันอยู่ที่ประมาณ 10 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับผม 90 กิโลเมตรต่อลิตรทำไมมันได้แค่นั้นนะครับรถใหม่ๆมันต้อง 10 บวกนี่แท็กอะไรอย่างนี้ คือผมต้องบอกก่อนเลยว่ารถตู้เนี่ยหนึ่งเลยเขามีไซส์ค่อนข้างหนักนะครับผมก็จะทำให้การบริโภคน้ำมันเนี่ยเยอะขึ้น แต่ ถ้าให้เปรียบเทียบกับรถสมัยก่อนเนี่ยการที่รถตู้เนี่ยได้อัตราการสิ้นเปลืองขนาดนี้ถือว่าโอเคแล้ว แล้วก็ตัวเครื่องยนต์เองเนี่ยจะเป็นเครื่องเดียวกันที่ใช้ใน Camry คุณไม่ต้องห่วงเรื่องซ่อมแซมเลยดูแลง่ายมากๆอารมณ์อะไรนี่หาได้สบายๆเยอะแยะเลยนะครับผมถึงคุณจะได้รถที่เป็นรถนำเข้าและส่วนใหญ่นะครับ Toyota Vellfire กับ Alphard เนี่ยจะเป็นรถนำเข้าหมดเลย คุณไม่ต้องกลัวเรื่องอะไรซ่อมสบายแน่นอน เปิดประตูมาปุ๊บนะครับผมขอพูดเรื่องเบาะก่อนเลยดีกว่าก่อนที่จะเข้าไปนั่งเบาะของ Toyota Vellfire คันนี้นะครับก็จะใช้เป็นแบบ two tone two tone นะครับผมก็จะเป็นหนังผสมกับผ้ากำมะหยี่นั่นเองVellfire ทุกคันนะครับก็จะได้เป็นเบาะแบบนี้ถ้าเป็นตัวท็อปเนาะแล้วก็ตัวเบาะเองก็จะใช้ดีไซน์เป็นแบบ diamond เป็น wave ลงมาเลยทำให้รถดูสวยมากขึ้นนั่นเองอันนี้ที่ผมชอบมากอ่ะเข้ามาแล้วอย่างแรกนะครับคือเรื่องดีไซน์ก่อนวัสดุเนี่ยค่อนข้างพรีเมียมอยู่แล้วเพราะว่าข้างบนแดชบอร์ดตรงนี้นะครับผมข้างบนคอนโซลกลางของเราเนี่ยเป็นหุ้มหนังมาทั้งคันเลย ข้างๆนะครับก็หุ้มหนังมาแล้วก็หุ้มมาแบบเนียนๆเลยนะครับแล้วก็ใช้ริ้วใช้ลายดีไซน์ที่ค่อนข้างดูแบบสบายตาและรถคันนี้จะเป็นโทนออกแนวมืดๆสีดำดีไซน์ของพวงมาลัยคันนี้ก็จะเป็นแบบ two-tone เป็นพลาสติกลายไม้นะครับผมแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นหนังหุ้มนั่นเองดูหรูมากๆเลยตัวจอนี้ครับก็จะเป็นจอขนาดใหญ่ซึ่งเป็นจอ Android แล้วจอ Android เนี่ยเขาก็จะมีตัว Play Store มาให้ซึ่ง Play Store คืออะไรก็จะเป็นเหมือนที่โหลดแอปของเรานะครับผมที่เรารู้จักกันดีอยู่แล้วและอันนี้ก็สามารถโหลดแอปมาใช้งานได้เลยเหมือนโทรศัพท์ Android ทั่วไปเลยอย่างเช่นคันนี้เนี่ยผมโหลดมาคร่าวๆแล้วก็โหลดเจ้า Google Map มา เราไม่ต้องหวังพึ่ง Navigator ที่ติดรถมาแล้วเพราะว่าถ้าเกิดเราใช้ Google Map เราเปิดขึ้นมาปุ๊บ ตานี้แหละเหมือนที่เราใช้งานปกติเลยนะครับเราก็ค้นหาที่หมายเลยถ้านั่งรถตู้แล้วสำหรับคนข้างหลังก็อยากดูหนังเนาะเราก็โหลด YouTube มาได้หรือจะโหลด Netflix มาก็ได้นะครับนี่ผมกดเข้า YouTube ปุ๊บอ่ะเป็นไงอันแรกผมนี่เต็นท์คุณหญิงเลยเราก็ดูได้เลยนะครับผมแค่กดเข้าไปก็เล่น YouTube เหมือนเราอยู่ที่บ้านหรือว่าเราเล่นผ่านโทรศัพท์เลย ส่วนตัวเกียร์นะครับผมก็จะเป็นเกียร์แบบออโต้ใช้งานง่ายๆนะครับเป็นเกียร์ขั้นบันไดเนาะเข้า D ปุ๊บถ้าเกิดเราอยากจะเล่นเกียร์เองคันนี้ก็จะมี M manual มาโหมด manual มาให้เล่นด้วย และเมื่อกี้ที่ผมบอกกล้อง 360 องศานะครับเราแค่เข้าเกียร์ถอยเนาะมันก็จะมาเป็นแบบกล้อง 360 องศาให้เราใช้งานได้เลย อันนี้คือเพิ่มมา สำหรับคันนี้ก็ให้มาแล้วนะครับ ปุ่มต่อมาก็จะมีตัวที่เป็นตัวเบรกมือไฟฟ้านะครับผมการใช้เบรกมือคันนี้ก็ง่ายๆนะครับ เราแค่นี่กดลงเพื่อเข้าเบรกมือ แล้วก็รถคันนี้ก็จะมีออโต้โฮมาให้ด้วยก็คือ เวลาเราไปถึงไฟแดงเนี่ยเรากดโฮปั๊บเนี่ยแทนที่เราจะเข้าเกียร์ N เพื่อไม่ให้รถมันขยับเขยื้อนหรือว่ารถมันไหลนะเราเข้าเกียร์ D ไปเลยแล้วกดโฮตานี้แหละเราเอาเท้าออกจากเบรกรถก็จะไม่ไหลเหมือนกันนะครับผมเพื่อถนอมเกียร์ไม่ใช้เกียร์ ไม่เปลี่ยนเกียร์เยอะนั่นเอง ต่อมาก็จะมีตัว traction control เปิดปิดได้ตรงนี้ แล้วก็มีโหมด Eco สำหรับประหยัดพลังงาน เรือนไมล์ของเราก็จะเป็น แอนะล็อกซะส่วนใหญ่นะครับ ก็จะมีจอแสดงผลที่เป็นแบบดิจิตอลอยู่ตรงกลางเล็กๆ น้อยๆนะครับ เอาไว้เปิดปิดพวกออปชันตั้งหลายแหล่ ต่อมานะครับ รถคันนี้ก็จะมีออปชัน เกี่ยวกับระบบความปลอดภัยเพิ่มขึ้นอีกก็คือระบบช่วยเบรกนั่นเอง คันนี้เนี่ยสามารถ เบรกช่วยเบรกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตอนถอยหรือตอนเดินหน้านะครับผมก็จะช่วยเบรกเลยอยู่ดีๆมีคนตัดหน้ามาปุ๊บก็จะมีระบบเบรกช่วยสำหรับข้างหลังถ้าเกิดเราจอดเราถอยหลังแบบเพลินๆลืมดู แล้วมันมีสิ่งกีดขวางอยู่ เราไม่เห็นมันก็จะช่วยเบรกให้ และไม่พอคันนี้มีออปชันที่เป็น Radar Cruise Control ก็คือ Adaptive Cruise Control นั่นแหละ เราสามารถเข้า Cruise Control ปุ๊บ เราเซตได้เลยนะครับ ผมว่าเราจะตามรถเนี่ยข้างหน้ามากน้อยแค่ไหน ตัวรถเองนะครับ มันก็จะ 1 เลยมันจะรักษาความเร็วที่เราตั้งไว้ 2 ก็คือถ้าเกิดรถหน้ามันเบรก คันนี้ก็เบรกตาม รถข้างหน้ามันขยับไปข้างหน้า คันนี้ก็ขยับตาม ก็จะกลายเป็นว่าเหมือนอารมณ์เราไม่ต้องขับเองเลยก็ได้ แต่ตัวพวงมาลัยนะครับผมยังไม่ได้มีตัว ช่วยเลี้ยวช่วยอะไรมาให้ ก็จะเป็นแค่ Adaptive Cruise Control มาให้เฉยๆมาข้างบนนะครับสำหรับคนขับรถแล้วก็จะมีหลังคาแก้วมาให้ด้วยนะครับ ซึ่งแก้วนี้จะไม่เป็นไฟฟ้าเนาะแล้วก็ไม่สามารถเปิดได้ก็จะแค่รับลมได้นั่นเองก็คือดันขึ้นไปแบบแมนนวลนะครับผมแล้วก็จะมีที่ ปิดบังแดดมาให้ต่างหากด้วยสำหรับหลังคาแก้ว และไม่พอนะครับ ปุ่มข้างบนนี้ก็จะเป็นปุ่มสำหรับเปิดปิดพวกฝาท้ายไฟฟ้า ประตูไฟฟ้านะครับ ทั้งสองฝั่งก็ปิดเปิดจากตรงนี้ได้เลย และสามารถเปิดหลังคาแก้วมาให้ด้วย เมื่อกี้ผมบอกว่าโซนหน้าเนี่ยมันเปิดไม่ได้ แต่ว่าสำหรับคนนั่งข้างหลังนะครับ สามารถเปิดได้จากข้างหน้าด้วยนั่นเอง มาข้างหลังแล้วนะครับ แน่นอนประตูไฟฟ้านี้ก็จะเป็นแบบเปิดปิดไฟฟ้า เปิดมาปุ๊บเนี่ยอย่างแรกที่ผมชอบเลยนะครับ ก็คือบันไดที่ก้าวขึ้นมานั่นเอง เพราะว่ารถตู้คันนี้เนี่ยเขาทำเป็นบันได 2 ชั้นขึ้นมาปุ๊บเนี่ยข้างในเนี่ยมันสบายมากๆขอแสงหน่อย <laughs> เริ่มมืดแล้ว มันสบายมากๆเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเบาะเนี่ยใช้วัสดุเดียวกันกับคนขับข้างหน้าเลยนะ มันก็เลยจะทำให้เฮ้ยการขับรถคันนี้มันไม่ได้รู้สึกว่ามันเป็นคนขับนั่นเองที่ผมบอก แล้วก็เข้ามาปุ๊บเนี่ยเบาะเนี่ย มันนั่งสบายบวกกับเนี่ยเรามี armrest หรือว่าตัววางแขนเนี่ยเพราะปกติแล้วถ้าเกิดเป็นรถซีดานหรือรถ SUV ทั่วไปเนี่ยเรานั่งมาเนี่ยเราขึ้นไปนั่งรถปุ๊บเนี่ยเราจะมีที่วางแขนแค่เฉพาะข้างๆ แต่เนี้ยเราเหมือนเรานั่งเก้าอี้ที่อยู่บ้านอ่ะเก้าอี้โซฟาที่แบบมีที่วางแขนนั่งสบาย แล้วคันนี้เขาไปซื้อมาเพิ่มนะครับผมติดมาเพิ่มก็คือที่วางเท้าว่าปกติเนี่ยมันจะไม่มีที่วางเท้า อันนี้ก็จะมีที่วางเท้ามาให้ เราก็เหยียดได้เต็มที่เลย แต่ใครที่ไม่ชอบที่วางเท้านะครับ standard ของรถคันนี้ก็จะมีนี่เลย ที่รองน่องขึ้นมานั่นเองนะครับ เราก็สามารถเอาขึ้นมาได้ปุ๊บนั่งปุ๊บโอ้โหสบายเลยอะ แล้วยิ่งตอนนี้โอ้โหลมเย็นเข้ามานี่ใช้ได้มาก ตัวเบาะเองก็จะมี เสริมขึ้นมานะครับสำหรับคนนั่งก็คือตัวเบาะมิกกี้เมาส์ที่เขาเรียกกันเบาะมิกกี้เมาส์เอาไว้ทำอะไรนะครับผมไอหูนี่เอาไว้ทำอะไร ง่ายๆเลย ถ้าเราหลับแล้วเราเจอเบาะที่มีหัวแบบธรรมดา คอเราหักได้นะครับ ขับไปนานๆเรานอนคอหักอย่างนี้ถึงที่หมายปุ๊บคอเคล็ดไอตัวมิกกี้เมาส์เนี่ยมันเป็นเหมือนตัว support เราก็คือเวลาเราหันไปเนี่ยแทนที่มันจะคอหักมันก็จะ support เราตรงนี้ นอนสบายมากขึ้นนั่นเองสำหรับคนนั่งนะครับผมที่อยู่ข้างหลังคนขับรถเนี่ยอาจจะไม่สามารถปรับตัวเบาะข้างหน้าได้แต่ถ้าเป็นเบาะข้างหน้านะครับที่เป็นฝั่งคนนั่งเนี่ยเราสามารถปรับไปข้างหน้าได้อีกนะถ้าเกิดไม่มีคนนั่ง ซึ่งปรับไปข้างหน้าเนี่ยข้อดีคืออะไรสำหรับคนนั่งข้างหลังแล้วนะครับถ้าเบาะข้างหน้าเนี่ยมันปรับไปหน้าสุดเนี่ยเราเอนได้เรายืดขาได้ยาวแบบสุดๆเลยอ่ะเดี๋ยวผมข้ามไป คือเท้าผมแบบนี่ผมสูง 170 กว่า คือเท้าผมยืดแบบสบายมากเลยครับแล้วก็ตัวเบาะเองผมเอนไปสุดนะก็กลายเป็นแบบเตียงดีๆนั่นเองชอบมากคือมันเป็นรถตู้ที่อเนกประสงค์จริงอ่ะแล้วไม่พอคุณมีจอใหญ่ๆอีกอันนึงตรงนี้เลยนะครับผมซึ่งจอตัวนี้ก็จะสอดคล้องกับข้างหน้านั่นเองถ้าเกิดผมเปิดอะไรดูอยู่ข้างหน้านะครับข้างหลังก็จะโชว์ออกมาก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคนนั่งหลังสบายมากไม่ลืมนะครับลืมบอกไป คันนี้ก็จะมีหลังคาแก้วมาให้ด้วยอย่างที่ผมบอกเมื่อกี้หลังคาแก้วบานหลังเนี่ยสามารถเปิดปิดได้ไม่ใช่แค่เปิดข้างนอกนะครับสามารถเปิดปิดจากข้างในได้ด้วยเอ้ยสามารถเปิดปิดจากฝั่งคนนั่งข้างหลังได้ด้วยนี่ และก็คันนี้นะครับผมข้างบนนี้ก็จะมีปรับแอร์และปรับไฟนั่นเองผมเปิดไฟก่อนไฟ Ambient Light นะครับสามารถปรับสีได้อีกต่างหากด้วย อารมณ์เหมือนไปพวกแบบลาวน์ตาม โรงแรมไปนั่งจิบไวน์จิบอะไรอย่างนี้ก็ feeling เดียวกันเลยโอเคก็จบไปแล้วนะครับสำหรับรีวิวเจ้าตัว Vellfire ZG คันนี้ก็ใครชอบไม่ชอบก็ฝากคอมเมนต์มาได้เลยนะครับผมชอบเพราะอะไรไม่ชอบเพราะอะไรคุยกันได้สนุกสนุกกันสำหรับตอนนี้ก็อยากรู้แล้วเนาะว่ารถ Vellfire คันนี้เต็นท์คุณหญิงขายเท่าไหร่คันนี้นะครับเป็น Vellfire ZG ท็อปสุดของรุ่นปี 2017 วิ่งมา 60,000 กว่าโลนะครับผมเสนอขายอยู่ที่ 2,590,000 บาทนะครับใครที่หาอยู่รีบมาเลยเพราะว่าก็รู้กันอยู่แล้วเต็นท์รถคุณหญิงนะครับหนึ่งเลยรถมาไวไปไวมากและยิ่งเป็นรถที่เป็นรถฮอตๆอย่างนี้นะครับ มาจับจองกันได้เลย ใครอยากมาเจอตัวจริง วิ่งเข้ามาเต็นท์คุณหญิงได้ และผมไม่ได้มีแค่ Vellfire คันนี้คันเดียวนะครับ ผมมีตัวปี 2009 2011 ให้คุณได้เลือกอีกด้วยต่างหากก็ลองเข้ามาดูได้เลยนะครับ แต่สำหรับใครที่หา Vellfire โฉมปัจจุบันนะครับผมก่อน Minor Change ตัวนี้ รถปี 2017 วิ่ง 60,000 กว่า ผมตั้งขายอยู่ที่ 2,590,000 บาท โทรเข้ามาได้เลยนะครับ ติดต่อกันมาได้เลยอ่ะโอเค ก่อนที่จะจบกันนะครับ แน่นอนอยากฝากอีกหนึ่งเรื่องนะครับหรือเรื่องซื้อรถเข้าของผมนั่นเอง ตอนนี้ใครที่อยากขายรถนะครับ ผมไม่รู้จะไปติดต่อใครติดต่อมาที่เต็นท์คุณหญิงได้เลย ตามเบอร์โทรตามไลน์แอดส่งรูปส่งสำเนามาให้นะครับผมเดี๋ยวผมติดต่อ ส่งรูปส่งสำเนามาได้เลยนะครับผมแล้วก็ถ้าเกิดราคาโอเคปุ๊บผมไปซื้อถึงหน้าบ้านคุณแน่นอน ฝากด้วยและไม่ได้ฝากแค่นั้น ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไปด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปเรื่อยๆ โอ้ยตอนนี้มอไซค์รถโอ้เต็มไปหมดเลยเสียงดังมาก เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ